สุขสบายดียามเช้าๆเนาะ พ่อแม่ที่ฮักแพง ผู้อยู่ต่างประเทศ ผู้อยู่ประเทศไทย ผู้เป็นคนลาวไปอยู่ประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศก็ดีเนาะ สบายดียามเช้ามาพบมาพ้อกันคือเก่ากับป้าเมา ที่ช่องสาวแพง ช่องสาวแพงท่องปุ้งนะคะ
สุขสบายดีเด้อพี่น้อง
<laughs> มื้อนี้กะ ป้าเมากะสิทำหน้าที่ นี่มีเงินอยู่ 150,000เนาะ เป็นคนในบ้านเฮานี่ละ ป้านาดเนาะป้านาด นี่ ป้านาด
คนในบ้านเฮาพี่น้องคนในบ้านหน้าโมงเองนี่แหละ
แมน ป้านาดเพิ่นเห็นป้าเมาอยู่ในช่อง YouTube กับคนเก่าๆที่เพิ่นเคย เป็นญาติๆกันหรือว่าเป็นเพื่อนบ้านกันนี่นะพี่น้องกับแม่เฒ่าเต้าเนาะ เพิ่นเห็นป้าเมาอยู่ช่อง YouTube โอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นติดตามอยู่ ขอขอบคุณหลายๆเด้อป้าเด้อเพิ่นแล้วว่าบอกให้ร้านของเพิ่นเนาะ น้องไผ่เพิ่นเอาเงินไปให้ยายเมาแน่ว่าซั่นให้เอาไป ทำภารกิจให้แน่เอาเงินไปให้แม่เฒ่าเต้าแน่เพิ่นว่า ป้าเมาก็สิทำหน้าที่เอาไปให้เพิ่นเนาะให้แม่เฒ่าเต้า ขอขอบคุณหลายๆเด้อป้าเด้อที่ ไปเฮ็ดงานเนาะเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยก็ ทุกข์ยากลำบากเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ยังฮู้จักว่า ยามตกทุกข์ได้ยากเพิ่นก็ฮู้จักแบ่งปันเนาะแบ่งปันมาให้อันเพื่อนบ้านที่อยู่นำกันที่เคยบ้านเกิดเมืองนอนว่าซะ เพิ่นแบ่งปันมาให้
แม่น ตอนนี้เพิ่นก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพเนาะ
ถ้าแม่นเพิ่นก็ไปรับจ้างทำงานคือกันพี่น้องแต่เพิ่นมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มา ซอยเหลือแม่เฒ่าเต้าเนาะถ้าเป็นเงินไทยก็สิ500เนาะสาวแพง
แม่น
เนาะ500 บาทได้พี่น้องเฮ็ดงานตั้งสองมือ
อืม
สองมือเพื่อไรไข่ย่อยเพื่อสิได้เพิ่นก็แบ่งมาให้แม่เฒ่าเต้าป้าเมาก็ ขอขอบคุณหลายๆเด้อป้าเด้อป้าเมาก็มีความ ปลื้มปิติและยินดีเนาะยินดีในสิ่งที่ป้าคิด
อืม
ป้ามีน้ำใจแม่น
เราก็ เราอยากทำบุญเรามีความสงสาร
เพิ่นอยากช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากเพิ่นมีความรู้ตนสงสาร หมู่ที่เคย ห่วมกันในหมู่บ้านนาโมงของเฮานี่นะ
อืม
เพิ่นมีน้ำใจเอื้อเฟื้อมาให้เพิ่นก็อายุหลายแหละคือกันปะนาดก็ได้ ปานนี้บ่แม่นโอ้ยไปตีเตอร์ตีเตินอยู่ไสเด้เนาะ
อืม
ไปตีเตอร์ตีเตินอยู่ไสเด้เนาะ กินฮอดเด้อป้าเด้อกินฮอดเด้ออยู่ประเทศไทยทำงานก็ขอให้ป้ามีร่างกายที่แข็งแรงเนาะไปบัดนี้เฮาสิเดินทางไปเฮือนแม่เฒ่าเต้า
<laughs> ไป
ป้าเมาก็มี หมากส้ม
มาเกี่ยง
หมากเกี้ยงนี่แหละป้าเมากะ แบ่งหันแบ่งนี่แบ่งลาดแบ่งลงวัดนี่เอาอันนี้ไปให้แม่เฒ่าเต้าเนาะหาหน่วย มีบ่หลาย
ซื้อมาแต่งานพระธาตุบ่ไง
แมน
ไป
เมื่อวานนี่บ่ไปและเจ็บขาเจ็บแข้งบ่ยอมไปใส่เลยอยู่เฮือนมื้อนี่จังสิเอาไป
<laughs>
ไป หาแม่เฒ่าเต้าเลย
ไปตีเตินตีเตินอยู่ไสน้อว่าซะหลานสาว ป้านาดเนาะ
มีเจ็บที่ตื่นอยู่ใช่เนาะ
เราก็ มีจิตใจ อยากทำบุญนะพี่น้อง ไม่ถึงแต่อยากทำบุญซะนี่นะ เอาไห้ก็คือการทำบุญเนาะ
ทำอะไรอยู่คะ ทิ้งไทยโอ้ยผู้บ่าวกันยังทิ้งไทย ยิ้วแม่งเด้อสิบอกให้เด้อ
ยังบ่แห้งเลยนี่
แม่เฒ่า เฮ็ดหยัง
โอ้ยหาเรื่องว่าเขา
เจ้าจือป้านาดอยู่บ่ เจ้าจืออยู่ป้านาด
ขนาดเฮานี่
ป้านาดพาเงินมาให้เจ้านี่
อ๋อชื่อนะ
ป้านาด ป้านาดเราเห็น
น่านั่น
จือ
ชื่อลูกว่ายุ้ยแล้วก็
อ๋อ
ขนาดเท่าไหร่
กับป้านาดนั่นแหล้วป้านาดคนงามเซ็กซี่เซ็กซี่คอยนั่นแหละเจ้าบ่จือบ่
จื้อเพนนะลูกพออยู่
ขอบใจหลายๆขอบ
เราไปทำงานอยู่ประเทศไทยผู้นี่เราผากเงินมาให้เจ้า 150,000
150,000
รับสิคะรับไป เอาขอบใจป้านาดนะแม่
ขอบใจป้านา
ว่าอะไรก็
<laughs> ว่าเนี่ยได้เกาะเพราะว่าอีก
อยากให้บ่ซึ้งใจบ่ โอ้ยเอาหันหน้าไปใส่กล้องซึ้งใจ
อันเด้อนะเอ้ย ขอบอกขอบใจเด้อเอื้อยอันได้รับแล้วเงินตัวนี้ เอื้อยได้รับแต่เด้อขอบบอกขอบใจละลายให้ดีมีแห้งเด้อ เท่านี้แล้วเอื้อยเว้าเอื้อยบ่มีก็เว้า
ให้โชคให้มานหาเงินกะให้หั่งให้ม
ให้โชคให้มาได้นั่งเด้อ
ี ให้มีความสุขความเจริญ
ให้ดีมีแห้ง
เว้าก็บ่อยากเป็นเนาะเฒ่าแหละคือสาวแพงนี่แหละเฒ่าก็คือสิเว้าบ่เป็น
ว่าอะไรก็
ว่าได้ก็
คนว่าอะไรก็
สาวแพงเว้าน้ำซ่องเพิ่นเว้าน้ำมัน ท่านผู้ส้มอยู่ในกล้องหัน ตัดต้องสิเห็นหยังนี่
พี่น้องให้ใส่เพิ่นอยู่ไอ้เฮาลูกก็บ่จัก
ขึ้นแล้วบ่ เฮ้ยนี่หมากส้ม
คน ของเท
นี่หมากส้ม
นี่เบื้องนี้จังว่าคนเจ็บเป็นคนลูก
นี่หมากส้มคอยเมื่อวานนี่คอยไปเที่ยวคอยเจ็บขาคอยบ่มาคอยเพียว่าน นี่แบ่งมาให้เจ้าอันนี้ กินเด้อ
มา โหเริ่ม
แมวคอยนี่แมวคอยนี่
จับมันลม โหเริ่มเจ็บกระเบื้องนี้
ฮะ เจ็บแต่เบื้องนี่กายหาเศร้าบ่ละบ่
เมืองมันสิเป็นยังนี่ข่อยตีไผก็ได้เรื่อง
หน้าใสแหละเนาะสะแพง โหนตีไผก็ได้มึงดู บ่ได้
เมืองมันสิเป็นยังแม่
เอ
เป็นกระเบื้องเดียวนี่
อ
ถ้าน้ำมันแล้วบ่
ขอโทษนะลูก มันขึ้นนะมันโกะมันยังเขาบายก็บ่ได้ซ้ำเอาเล็กแดงๆมาค้างไผ่
บ่แม่เท้าเจ้าท่าน้ำมันอยู่ถามแล้วดูท่าน้ำมันแล้วนวด FC บอก
โอ้ยจะบ่จัก
ถ้าเบิดกำหนึ่ง
คืนนี่ก็สองเสือสามเสือลุกมา
ไปมันเบิดแล้วไปซื้อเอาเด้อเงินน่ะไปซื้อเอาเด้อเขามันเบิด เจ้าอยากงั้นก็ซื้อกิน
อืม
มันเย็นหัวเฮานั่น
เย็นหัว เย็น
หอบอก
อืม
ป้านาดถาเบิ่งอยู่แล้วนี่
บ้านอัน มาหลายมื้อแล้วบ่นะ
<laughs> อยู่กรุงเทพ
บ่ได้มาไดเราอยู่ประเทศไทยพ่
บ่ได้เล่าอยู่พุ่นนั่นเราผามาถึงบ่หลายมื้อเทื่อ
ฮักกับผ้าคำว่านี่
เออดอกมันสินั่นเลย
อันน้องไผ่เพิ่นเอามาให้ป้าล่องเอามาให้คอยให้เอามาให้เจ้า
เออ อืม
เอามาให้เจ้าแหละ เพิ่นติดตามอยู่เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งเลยติดตามอยู่ ติดตามอาการอยู่ในช่อง YouTube นี่ว่าเจ้าเป็นจังใด บ้านเฮาเป็นจังใดหนนะผู้อยู่ต่างประเทศกันเนาะเพิ่นก็สิติดตาม
เอ อ
ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตาม ช่องสาวแพงเนาะ กะสิ ทำคลิปไปเรื่อยๆแหละพี่น้องเอ้ย มีกำลังใจเนาะมีพี่น้องติดตามก็ได้
อืม
ขอให้มีความสุขความเจริญเบิดทุกๆคนเด้อที่ไปทำงานอยู่ประเทศไทย ขอให้ลุ่งให้เรื่องให้เจริญเจริญนะจ๊ะให้รวยๆมานะทุกคน
เมื่อนี้ให้ถือเลขบ่ <laughs> ซั่น
อ้าวทำงานก็ให้เฒ่าแก่เมตตาหักแพงแหละเนาะให้ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนาะ
แม่นหั่นแหละเนาะ
แมนแมน
ไผก็อยากได้เงิน
ป้าเมาก็เคยไปเหตุงานอยู่ประเทศไทยคือกัน โอ้ยได้เว้ากับคนบ้านตัวเองนี่ดีใจแล้ว มีแห้งล่ะ ผู้อยู่ต่างประเทศก็ดีเด้อคนลาวเฮาที่ไปอาศัยอยู่ต่างประเทศเนาะก็ขอให้ มีความสุขความเจริญเนาะเฮ็ดหยังกะให้สุขสมหวังน่ะล่ะ
อืม
ป้าเมากับ ดีใจเนาะที่มีคนติดตามเนาะ
เอาเงินให้อย่าไปถิ่มเด้อ
เอาเงินให้แล้วเก็บไว้ซื้อกินเด้ออยากหยังก็ซื้อกินเด้อ
อืม หรือว่าสิถิ่ม
แล้วก็
อย่าไปเสื่องจะลืมได้แหละอย่าไปเสื่องจะลืมบ่อนได้แหละ เออมีธงเพิ่นว่า
อืม เจ้าสิถิ่มบ่เงินนั่น
แล้วก็
<laughs> หูเราอื้อ
สาวแพงว่าเจ้าสิถิ่มบ่เงินหรือเจ้าสิเก็บ
เก็บเอา
เออเก็บเอา
นะ สาวแพงก็ตั้งคำถามอู้กุยไผสิไปถิ่มเงินเนาะ
<laughs> บ่ยัด บ่ยัดผู้เฒ่ายัดลืมเนาะ
เราบ่ลืมความจำเรายังดี
เห็นแล้วว่าทางเก็บปรับมาแล้วกัน
โหนเก็บปรับเอาแล้วล่ะ
<laughs>
หักไม่เท่านี่บ่มีประวัติจักเทื่อดอกหักก็สิเว้านี่
เห็นก็แหงเผาเก็บแล้วเนาะมันหักบ่เห็นจักเถื่อเนาะ
เออมันจักเทื่อนี่แหล้ว
บ่เห็นไผเฮ็ดเงินเหียเนาะ
ของ
<laughs>
ไป
น้ำขี้ดินเนาะ
เมื่อบ่เฮา
บ่แม่นเฮาปรักเฮาเห็นแล้วเก็บปรับเอาแล้ว
เอ้าแม่เฒ่า บัดนี้เฮาสิเมื่อแล้วเด้อ
เออ
ให้อยู่ดีมีแห้งให้เศร้าไว้ๆจ้ะ
เที่ยวก็บ่มายังว่าจะเว้าพะโล
เดินทางเมื่อพี่น้องบัดนี้ มาหอเทือนเลยพี่น้อง
มาเทือนแล้วพี่น้องเอ้ยนั่งมาฮอดปุกนำกลับเปาเหมาก็ได้ ปานิกะ แล้วอันนาทีแล้วเด้อป้าเด้อ นาทีไปมอบเงินให้แม่เฒ่าเต้าก็เหียบห้อยแล้วเนาะ ขอขอบคุณเด้อป้าเด้อ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกพี่น้องเอ้ย สิก็คันฝากมาเรื่อยๆก็สิขอบคุณเรื่อยๆไปนี่แหละ
อืม
<laughs> ป้าเอ้ยเพิ่นอันคอยได้ยินนะเพิ่นสิขาดอยู่แนวหนึ่งเนาะตื่นมาแหละเพิ่นสิอยากกิน FC ทุกคนคือกันเนาะที่เป็น FC แม่เฒ่าเต้า ที่อยากทำบุญช่วยเหลือแม่เฒ่าเต้า ป้าเมาได้ยินนะยังขาดแคลนอยู่อย่างนึง ตื่นมาแล้วเพิ่นอยากน้ำอุ่นนะพี่น้อง อยากน้ำอุ่นปกติมันสิมีน้ำหม้อเก็บน้ำอุ่นเนาะสิเก็บได้อยู่มื้อหนึ่งสองมื้อนี่นะ
อืม
กะถ้าอันผู้ใดอัน มีน้ำใจอยากจะทำบุญอยากจะช่วยเพิ่น กะบริจาคมาได้เด้อพี่น้องเด้อ กะบ่ชื่อสิบ่แพงปานใดดอกกะติกเก็บน้ำฮ้อน เท่าได้ซะแพงรู้จักราคาอยู่เจ้าเคยซื้อให้ข่อยตะกี้หั้นนะ
ตอนน่ะมันราคา200
200ก็สิ
เดี๋ยวนี้มันก็400ไปเพราะเงินมันขึ้นเนาะ
เออ
อันละ50,000
บ่เดี๋ยวนี้กะสิมันเพิ่มขึ้นตามอัตราเงินบาทมันก็สิอยู่60ปลายพันได้ซะแพง
บ่ ก็เอาแน่ๆก็200
เอาแน่ๆก็สิ70,000ประมาณนี่แหละพี่น้องเอ้ย ได้ยินเพิ่นเว้าตื่นมานี่เพิ่นเว้านำลูกเคยเพิ่นอยากกินน้ำฮ้อนลูกเคยว่าอ้าว น้ำฮ้อนนะใช่แม่สิให้ข่อยเป้าน้ำฮ้อนนะใช่ว่าต้มเดี๋ยวนี้มันก็ฮ้อนเดี๋ยวนี้กินได้แบบบัดช่วยๆมาบัดอยากน้ำฮ้อนอีกเลย อันนี้เว้าถึงคนขาดแคลนเนาะถ้าผู้สมบูรณ์เขาก็สิต้มใส่กระติกเก็บน้ำฮ้อนไว้ ก็สิอยากยามใดก็สิได้กินตลอด อันนี้เพิ่นก็สิบ่ได้กินตลอดคือผู้เขามีเนาะ ผู้ใดอยากช่วยเพิ่นก็ ยินดีหับเนาะก็สิป้าเมาก็สิเอาไปให้เพิ่น ตามนั่นแหละ คันผู้ใดต้องการอยากช่วยเหลือเพิ่นคนที่ฮู้จักกันเนาะไปอยู่ประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศก็ดี แม่เฒ่าเต้าเนาะแม่เฒ่าเต้า
อืม
<laughs> อันนี้ที่เว้าถึงนี่แม่เฒ่าเต้าเด้อผู้ขาดแคลนนะเด้อ
<laughs>
ป้าเมานี่ก็พอได้อยู่ได้กินป้าเมานี่ขาดแต่เงินนะคะ เพราะว่าป้าเมานี่ไม่มีงานทำค่ะ ถ้ามีงานทำ
จริงเหรอไม่ใช่ขาดความรักเหรอคะ
โอ้ยเรื่องนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะมันเหี่ยวเฉาที่สุดเลย ตอนนี้ตื่นมาผ้าแจ้งสว่าง สิได้ข่าวผัวแน่นอก็บ่มีเลยป้าเมาก็ต้องเหี่ยวเสาคือเก่า
อืม <laughs> โอ้
ตื่นมาก็เหี่ยวเสาคือเก่า
ย
แต่กะยังมีดีเนาะที่ เหี่ยวเสาก็พักไว้ก่อนสักก่อนเนาะพี่น้องอันเรื่องน่ะเนาะเรื่องชีวิตคู่ของป้าเมาน่ะพักไว้จักก่อนป้าเมาน่ะก็มาดีใจกับ FC ป้าเมามี FC ที่น่ารักน่ารักคอมเมนต์มาหาป้าเมาป้าเมาก็ดีใจขอขอบพระคุณเนาะ นำถูกคอมเมนต์
เห็นป้าเมาแล้วก็อย่าลืมติดตามพี่น้อง
แล้วก็ขอมาเป็นเพื่อนอีก แม่นขอมาเป็นเพื่อนป้าเมาอีกขอขอบพระคุณเด้อที่บ่รังเกียจป้าเมา อยากเป็นเพื่อนป้าเมาโอ้ยดีใจเด้
<laughs>
โอ้ยกันพัวมานี่จักสิซ้ำได้แล้วเพิ่น แห้งสิกลัวนี่พี่น้องเอ้ยอันขั้วมันบ่พอดีเพิ่นหานา แห้งบ่เว้าแหละ อันนี้ก็มี อันทั้งต่างประเทศมาเนาะเขามาเป็นหมู่ล่ะค่ะ ทั้งประเทศไทยแน่ประเทศลาวแน่ก็ขอขอบพระคุณนำทุกคน
หายเหงาเลยบ่เอ้ย
โอ้ยก็หายเหงาหลายเติบแล้วเนาะ
ตะกี้น่ะเหงาบ่เหงาแห้งบ่
โอ้ก็เหงาง้อยแล้วก็ขอขอบพระคุณนำ ผู้สนับสนุนป้าเมาเนาะมีอันอ้ายใหญ่อีกเพิ่นซื้อโทรศัพท์ให้ได้บ่แม่นป้าเมาซื้อเองได้โทรศัพท์น่ะมีอ้ายใหญ่เพิ่นบ่เพิ่นนั่นน่ะอ้าว ซื้อให้นี่ต้อง ให้ไปติดตามหาผัวเด้อให้ใช้ให้เป็นประโยชน์เด้อเพิ่นว่า ใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ลงเพชรลงไลน์เฮ็ดหยังก็เฮ็ดว่าแต่ผัวเห็นเพิ่นว่า
ป้าเมานี่หากะลิ้นอัน Facebook ได้เดือนหนึ่งบ่นี่
พอเดือนละบ่ป้าเมาหากะฮัดเล่นได้พี่น้อง
ตั้งแต่เกิดพี่น้องตั้งแต่เกิดหากะสิ
โดย
เป็น Facebook
ป้าเมากับปูปูป้าป้าหากะฮัดเล่นได้เพจบุ๊กนี่เด้อ
อ้ายเพิ่นอันใจดีเพิ่นซื้อโทรศัพท์ให้ติดต่อหาผัว
แมน ติดต่อหาผัวเด้อป้าเมา อันอ้ายก็บ่ได้เป็นคนร่ำคนรวยเอาแต่สำเร็จได้เนาะป้าเมาเนาะเพิ่นว่า รู้ตนเจ้าเด้เพิ่นว่าเพิ่นก็เลย อันช่วยเหลือป้าเมาซื้อโทรศัพท์มาให้เด้ ขอขอบพระคุณได้เด้อขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองเด้อชีวิตการงานการเงินชีวิตคู่ครองของอ้ายก็ให้มีความสุขเด้อกับภรรยาอ้ายก็ได้ อัน
โทรศัพท์จะสิหมุนเลยก็ยังผัวกันยังบ่เห็น
แม่น
<laughs> แบตเสื่อมแล้ว
<laughs> หัก แบตกับโบเก็บพี่น้องเอ้ยได้ครึ่งมือซื้อมาใหม่ๆหักครึ่งมือ กะประเภทสาวแพงว่าเอาไปเปลี่ยนท่อนปลาเมา
ไปแล้วจังเปลี่ยนเนาะ
กะเดียวจังเปลี่ยนให้ได้เงินได้คำสะก่อนปลาเมากะ งานฮักก็เริ่มมาน้อยนึงเนาะพี่น้องกะเอาใส่ตัวจำเป็นซะก่อนแบตกะมันยังบ่จำเป็นบ่ได้เอาไว้ที่หลัง
หายเหงาเลยยันโทรศัพท์เนาะ
แม่นหายเงาย้อนโทรศัพท์ขอขอบคุณได้เด้อ
ปิดคลิปได้
ปิดคลิปบ่สะแพงมานี่
ปิดแล้วเฮ้ยมันหึงแล้วเนาะ
แนวนั่นติ
ป้าเมาเจ็บคอเลย
โอ้ยก็ได้ว่าใส่ข่อยเว้าไปหึงๆข่อยเว้าได้เบิดมือได้สะแพงเจ้าอย่ามาท่าเด้อกับข่อยเด้อ
บ่เอาไว้คลิปหน้า
โอ้ยเว้าเธอได้หลอดลมข่อยมันแห่งขยายออกขยายออกเด้อมันบ่มีตีบเด้อสิบอกให้
<laughs> บ่อยากหัวเด้
เว้าไปเว้ามาข่อยก็สิขอน้ำอัดลมจากน้ำเจ้าจักแหน่จักหน่อยแหน่ว่าหาเพิ่นสิเสียของอีกนะหา
<laughs>
เพิ่นสิเสียน้ำน้ำข่อยเด้อ
บ่บ่บ่ บ่ทอลมมันสิตึงออกค่ะถืออันน้ำเป๊ปซี่
เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ อันคลิปหน้าจึงพ้อกันใหม่เนาะ
สบายดี
สาธุ ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ ทุกคนทุกคน สบายดี